สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมารีวิวเจ้าตัวกล่องใส่ฮาร์ดดิสก์หรือว่า SSD นะครับ เป็น external hard disk นั่นเองนะครับ เป็นตัวนี้นะครับของ Ugreen เป็น USB 3.0 นะครับ ก็ผมจะอ่านให้ฟังแล้วกันเนาะ Support Standard Notebook 2.5 นิ้ว SATA นะครับ แบบบาง 9.5 มิลนะครับ แบบบางแล้วก็แบบ 9.5 มิลก็ใส่ได้นะครับ Support ขนาด 6 เทราไบต์นะครับ ขนาด 2.5 นิ้ว Super Speed แล้วก็มี Multi Protection รองรับ ระบบ Windows นะครับ Vista XP 7 8 10 นะครับ Linux Mac แล้วก็ OS 10 หรือสูงกว่านะครับ นี่ นะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่มีฮาร์ดดิสก์หรือว่า SSD นะครับ ไม่อยากจะเสียบเข้าเครื่องนะครับ เอาไว้พกพาแล้วก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปแกะกล่องให้ดูก่อนนะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง ก็จะมีตัวกล่องนะครับ ใส่ฮาร์ดดิสก์แล้วก็จะเป็น manual นะครับ น่าจะเป็นคู่มือการติดตั้งเนาะ แล้วก็จะมีตัวสายนะครับ สาย USB 3.0 นะครับ มาให้ 1 เส้นนะครับ เดี๋ยวผมแกะตัวกล่องให้ดูก่อนนะครับ นี่ก็เป็นตัวกล่องนะครับ ด้านหน้ากล่องก็จะสกรีนมาว่า Protect what you love นะฮะ เวลาใส่เราก็จะต้องดึงตรงนี้ออกนะครับ นี่ก็จะเป็น ฝาประกบปิดเปิดนะครับ มันเขาจะมีลูกศรบอกอยู่นะครับ ว่าให้เราเลื่อนลงตรงนี้ มันก็จะเป็นขาล็อกกันระหว่าง กรอบอันที่ถอดออกมาแล้วก็อันข้างล่างนะครับ เราใส่ SSD หรือ Hard Disk เข้าไปเนี่ย ใส่ ก็จะพอดีเป๊ะนะครับ แล้วก็ปิดฝา นี่นั่นเองนะครับ ส่วนสายเราก็จะเสียบด้านบนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็จะเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรา แล้วก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะนำ SSD นะครับ มาใส่แล้วก็จะลองทดสอบให้ดูนะครับว่า ความเร็วที่ได้เนี่ยมันจะได้เท่าไหร่นะครับ ผ่านกล่องนะครับ ผมก็นำ SSD ของ Seagate นะครับ มาทดลองใส่กับ เจ้ากล่องอันนี้นะครับ เราก็เลื่อนลงนะครับ เลื่อนลง เลื่อนลงแล้วเราก็เอาตัว SSD หรือ Hard Disk ของเราที่เตรียมไว้นะครับ ใส่เข้าไปดูร่องด้วยนะครับ ว่ามันคว่ำหรือมันหงายนะครับเราต้องคว่ำลงนะครับนี่ เราต้องคว่ำลง ต้องคว่ำลงนะครับ แล้วก็ดันเข้า ถ้าเราดันเข้าปุ๊บมันก็จะสุดขอบมันพอดีนะครับ แล้วก็เอาฝา ประกบ แล้วก็ดันปิดก๊อบเรียบร้อยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเอาเจ้าตัว external Ugreen ตัวนี้กับ SSD ด้านในนะครับของ Seagate เดี๋ยวไปทดสอบกันนะครับ นะครับผมก็ได้นำตัว Enclosure Ugreen แล้วก็ข้างในก็เป็น SSD Seagate Barracuda นะครับ250 กิกโอเค เดี๋ยวผมจะ test ด้วยโปรแกรม HD Tool Pro นะครับ ทดสอบที่3 กิกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูค่า read กันก่อน กด Start เลย จบไปแล้วนะครับ ค่า read ทำได้สูงสุด 266.6 เมกะไบต์ต่อวินาที ต่ำสุด 245.3 เมกะไบต์ต่อวินาที เฉลี่ยอยู่ที่ 262.2 เมกะไบต์ต่อวินาที เดี๋ยวไปดูกันกับการเขียนนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่ กด run การเขียนนะครับ จบไปที่สูงสุด 59.7 เมกะไบต์ต่อวินาที เฉลี่ย 54.8 ต่ำสุด 1.9 นะครับ เราไปทดสอบกันอีก 1 โปรแกรม เรามาทดสอบกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราดูไดกันก่อน เป็นได E นะครับ ได E เดี๋ยวเข้าออกใหม่ Crystal Disk Mark ทดสอบ1กิกนะครับได้ E เดี๋ยวเราทดสอบแค่ read กับ write พอ ก็จบไปแล้วนะครับ ผลทดสอบค่า read นี่ speed ทำได้ 443.8 เมกะไบต์ต่อวินาที ค่า write นี่ทำได้น้อยนะครับ 101.7 เมกะไบต์ต่อวินาที อาจจะเป็นเพราะว่ากล่องเขาเน้นแต่ read ก็ได้นะครับ นะครับ อันนี้กับตัวกล่องนะครับผม speed ของเขาเป็น 560 นะครับ แต่ต่อผ่าน Enclosure แล้ว ทำได้แค่ 443 นะครับ แล้วก็ค่า write หรือการเขียนนั่นก็ทำได้100เดียวนะครับ ก็สำหรับคนที่จะเอา SSD ใส่ Enclosure ไปพกพาใช้เก็บข้อมูลนะครับ ก็จะได้ผลประมาณนี้นะฮะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับผลทดสอบของตัว Enclosure Ugreen ตัวนี้นะครับ ค่า read เนี่ยทำได้เกือบจะเท่า speed ของตัวสินค้าเองเลยนะครับ โดย ต่อตรงเลยเข้าเครื่องเลย แต่ว่าค่า write หรือการเขียนเนี่ยก็ได้แค่100เดียวนะครับ แต่เห็นสังเกตอีกหนึ่งโปรแกรมยังได้แค่ 50-60 เอง แต่ก็ถือว่าเร็วนะครับในการ read ข้อมูล ก็สำหรับการรีวิวแกะกล่องทดสอบ Enclosure จากทาง Ugreen วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปที่ผมทำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ